ตัวบ้านอยู่แถวพุทธมณฑลสายสองนะครับ วันนี้มา Survey เฉยๆนะครับ อย่าเพิ่งเห่าอย่าเพิ่งเห่า คุณลุงสวัสดีครับ มาถึงแล้วก็เข้าไปลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนนะครับ ข้างในมันค่อนข้างมืดนะครับอ่ะไป มาชมของหลอนๆกันนะครับ
นี่เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ ปลูกบนเนื้อที่ประมาณหกสิบเก้าตารางวานะครับ เป็น บ้านที่ เออ ผมไม่เคยเจอบ้าน แบบนี้เลยจริงๆนะ เหมือนนึกอะไรก็ต่อเติมไป นะครับ เพราะว่าน่าจะ เอ่อแต่ก่อนก็จะเป็นแค่แบบไซส์เดียวอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ดูไม่ออกเลยครับว่าแต่ละห้องใช้ทำอะไรเพราะว่างงมาก แต่เรื่องความเก่านี่ไม่ต้องพูดถึงนะเก่าแบบ คือตอนนี้นึกอะไรไม่ออกเลยนะ ถ้าทำให้ง่ายเดี๋ยวน่าจะต้อง น่าจะต้องเอาทุกอย่างออกไปก่อนนะ ถึงจะนึกออกว่าจะทำอะไรกับมันดีนะ เพราะว่า งง งงมาก มีห้องน้ำด้านหลังไม่เดินไปกันนะครับ <laughs> มันมีอยากได้เยอะไปหน่อย กลับบ้านไปต้องอาบน้ำนะ <laughs> อันนี้ก็จะมาเดินมาต่อเหมือน นี่ครับฟาเฟอร์พังหมดแล้วอืม เป็นบ้านชั้นเดียวนะ แต่ข้อดีมันก็มีนะ โอ้โหห้องมันเยอะมากเลย แต่ท้ายสุดแล้วไม่รู้ว่าจะเอาห้องเยอะๆไปทำอะไรนะผมนึกไม่ออกเหมือนกัน คือแทนที่จะแบบเป็นห้องกว้างๆไปเลยนี่ก็แบบ แบ่งนู่นแบ่งนี่เต็มไปหมดเลยนะ บางส่วนที่มันจะควรเป็นแบบ เป็นแนวสวนเป็นอะไร <laughs> เผลอๆมัน <laughs> มันทำยากนะ เผลอๆรื้อทำใหม่ง่ายกว่านะเนี่ย โอ้ นี่ก็ห้องน้ำอีกนะ คือห้องน้ำกระจายไปตาม จุดต่างๆเยอะมาก นี่ห้องอะไร ห้องเก็บของเหรอ คือไม่ค่อยเข้าใจแบบแบบแปลนบ้านหลังนี้เท่าไหร่นะว่ามัน นี่น่าจะเป็น อันนี้คงเป็นโซนห้องครัวแหละเนาะ ถ้าไม่ใช่ห้องครัวมันไม่มีแบบนี้หรอก แต่ก็ดู หลอนๆนะ แต่ผมชินละ เรื่องหลอนนี่ชินละ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับ ก็ข้อดีของหลังนี้คือ <laughs> คืออะไรดีอะ ข้างหลังติดสวนเหรอ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะครับ ไม่แน่ใจว่าโครงสร้างที่นี่เนี่ยรับน้ำหนักได้สองชั้นหรือเปล่านะ แต่ดูแล้วเหมือนจะ <laughs> ไม่รู้นะ แบ่งห้องเต็มไปหมดเลยอะงงเหมือนกัน ไม่ค่อยเข้าใจ คือถ้าทำบ้านสองชั้นขึ้นมามันจะรับโหลดได้หรือเปล่าสิ นี่คือหลังคาของข้างในบ้านนะครับ อันนี้พอดีอยู่ชั้นเพดานชั้นสอง แล้วหลังคาชั้นสอง มีห้องน้ำเล็กๆห้องโผล่มาตรงนี้นะ งงเหมือนกัน คือถ้าทำมันก็จะกลายเป็นบ้านแบบ อืม ตรงนี้อาจจะเป็นห้องนอนใหญ่ได้นะชั้นบน แล้วก็ เทควิวระเบียงใหญ่ๆเลยนะ ตรงนี้เป็นระเบียงใหญ่ๆเลย เป็นห้องนอนใหญ่แล้วก็มีระเบียงใหญ่ๆ ตรงนี้น่าจะทำได้ ถ้านึกออกนะ แล้วก็
คือยังตีโจทย์บ้านหลังนี้ไม่ออกนะครับ ว่าจะทำอะไรกับเขาดีนะครับ คือถามว่าถูกไหมมันถูกนะครับ พื้นที่ หกสิบเก้า ตารางวานะครับ ราคาแค่ล้านหกนะครับ ได้โครงสร้างบ้านด้วย อีกข้อดีหนึ่งคือมันอยู่บนพื้นที่สองโฉนดนะครับ จะแบ่งครึ่งขายก็ได้ แต่มันก็เป็นโครงสร้างบ้าน บ้านเดียวกันนะครับ ไม่งั้นก็ต้องรื้อทิ้งใหม่หมด แล้วก็ปลูกใหม่สองหลังเนี่ยครับ แล้วค่อยขาย แต่กลัวว่าทุนมันจะเยอะไปนะครับ เดี๋ยวเรามาคิดดูว่าจะเอาไม่เอานะครับ